วัดภูจันแดง บ้านดงเย็นตำบลนาจำปาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บ้านเกิดนะครับ นะครับขึ้นเทิงเขาครับเป็นผู้ เป็นภูเขานะครับ วัดดอยดงเย็น ตามไปดู พระหลวงปู่ใหญ่นะครับมันกำลังสร้างวิหารอยู่ โทษครับถึง สิขวางตะเว้นนะครับผมมันจะ แสงสะท้อน เพิ่นกำลังสร้าง ร่มรื่นครับผม เป็นวัดป่าวัดดอยบนเขาเนาะ อยู่บ้านติดเขาครับผม มางาน งานขาวดำ พี่ชาย เลยมาจังหันแล้วก็เลยขึ้นมาเบิ้งเพิ่นสร้าง สร้างวิหาร ท่านได้แล้วอยู่ครับ เพื่อนอยากอยากร่วม ร่วมโมทนาบุญทำวิหารน้ำกะ ทักมาหาผมหน่อยได้ครับเด้อ ใน YouTube นี่แหละครับในช่องของผมนี่แหละ ขึ้นเขาหน่อยนึงเมื่อยครับ เป็นเขาเนาะครับเป็นเขาเลย หลวงปู่ใหญ่ณวัดดอยดงเย็นครับผมณวัดภูจันแดงครับ ตำนานดงแม่เผดครับผม ดงแม่เผด นี่เพิ่น เพิ่นกำลัง เฮ็ดครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เพิ่นกำลังสร้างเนาะ เพิ่นก็สิฉลอง โบสถ์ใหญ่โบสถ์นี่แหละครับวิหารใหญ่นี่แหละ ก็บ่ใหญ่ครับวิหารน้อยๆงามกระทัดรัด อู้นสมัยก่อนที่เคยบวช เมื่อ หกปีก่อนหกปีเจ็ดปีก่อนกลับมานอนมาพัก พี่ละครับอยู่วัดดอยพี่ละ ทูนแสงตะเวนนะครับมันสะท้อน นะครับผมทาง ทางขึ้นเขาไป นี่ครับ มอมเพิ่นกับกำลังพัฒนาครับผม โอ้งามงามอยู่ครับ สะอาดสะอ้านปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ดอกไม้ ต้นยางต้นยางกับปลูกครับต้นดอกไม้ต้นยางหลายอย่าง อู้นครับ เป็นกับท่านต่อท่านแล้วนะครับ ผู้ใดอยากร่วม บุญทำบุญก็ ทักคอมเมนต์มาหาผมได้ครับเด้อ ผมที่เอาหาคนหา เลขบัญชีวัดมาครับ ผลกับเพิ่งเทิงจะเป็นเขาเนาะ ขึ้นไปย่างไป เพิ่นเฮ็ดบันไดขึ้นอยู่ครับ ขึ้นไปบนเขาครับสิมีรูป เพิ่นแกะสลักเนาะ สร้างจากประเทศลาวมาแกะให้ ไปโดนครับผม แต่เหมาะซองท่านนี่ก็จีตะเว้นซองเนี่ยได้ครับ ปันปันปันขึ้นเขาชิชกูดไปแล้วครับ มันลมลื่น ลมเย็นสงบ ขึ้นมาผู้เดียวครับ แต่ก็รู้สึกขนลุกครับผม นี่ครับผม ภูจันแดง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งณบ้านดงเย็นครับ โอ้ขนลุกครับผม ขึ้นมาหมองศักดิ์สิทธิ์ สุดยอดเลย แม่นบอกได้ครับ ขนลุก เงียบสงบ เป็นหม่องพื้นที่ที่แบบปฏิบัติธรรม อย่างดีเลยครับ หลาย ร้อยกว่าขันเนาะ เริ่มเมื่อย ห้านหมดไก่น้ำครับเป็นไก่ปลา ข้างในหุ่น หลวงพ่อเพิ่นเลี้ยงไก่ปลาน้ำ โอ้เมื่อยครับผม หมากแต่หมากเข่งก็มีครับ ต้นแต่ต้นเข่ง มานี่สิเหลือเบิ่งวิวครับ นี่ สวยงามครับ มันจะแกะสลักรูปพญาเต่าไว้ข้างบนครับ แล้วก็สิมี พญางูไง พญานาคไงเนาะเพิ่นจะแกะ แกะสลักอ้อมเบิดเลยครับ ฐานข้างล่างก็เป็นพญางูไง นี่ก็สิเป็น พญานาคนะครับ งามหลายครับผม พญานาครูปมังกรนอน นี่ครับ นี่ครับทางนี้ก็เป็นรูป พญานาคทางขึ้น ทางขึ้นไปอีกบนดอยครับ บนเขาเนาะ อืม วัดดอยดงเย็นครับผม ขึ้นไปข้างบนครับ ต้องถอดเกิบตั้งแต่มองนี้ไปครับผม มันจุดชมวิวน้ำครับสูง ต้นเพิ่นเพิ่นว่าปลูกไว้เพิ่นก็ติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อยามขึ้น ผู้ใดพระเพิ่นมา นั่งสมาธิสมาธิ นั่งกรรมฐานอยู่ทั้งผู้ สาธุสาธุ วัดหนึ่งกับวัดพระธรรมน้ำทิพย์นะครับเป็นกำลังสร้างพระธาตุอยู่เนาะ อีกหมู่บ้านหนึ่งครับห่างประมาณสามสี่โลครับผม นี่ผมอยู่บนเขาแล้ว แดดส่องเนี่ยนะครับเด้อ ตาไล่บ่ครับผมหมุนเร็ว นี่ครับชมวิว อ้อมบ้านผมครับ ถ้าฟังถ้าขามพุ่นไปน้อยนึงก็เป็นเป็นเขตร้อยเอ็ดแล้วครับ เขตใกล้ๆอำเภอโพชัย ร้อยเอ็ดครับผมบ้านผมอำเภอดอนจันครับ พอแล้วครับวิว วิว สูงๆครับ บรรยากาศ พูนกัดวัดพระธรรมน้ำทิพย์เป็นกระสร้างอะไร พระธาตุเนาะภาษาลิกธาตุเป็นสร้างกันเริ่มแล้วแล้วแล้วมั้งครับ ผมบ่ได้มาหลายปีแล้วเนาะ พูนครับวัด บ้านภูเงิน ทางพูนกับภูเขาเที่ยงขางหมดเลยครับ ภูเขาหลายครับทาง หมุนหมุนซาซาถึงบ่ไล่ตาครับผม แต่ภูเขาก็หลายอยู่ครับ บัว บักขาม คลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้นะครับเด้อฝากกดติดตามให้น้ำเนี่ยนะครับ เพื่อให้มันถึงเป้าเร็วๆเนี่ยเด้อขอบคุณหลายๆครับผม คลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ